นายพลฟาร์มไก่พม่ามาแล้วนะผม วันนี้พามาชมกันนะครับผมหนุ่มๆครับมี4ตัวนะครับผมจะให้ดู4ตัวครับตัวนี้นะครับ สายดีครับ ไม่ต้องห่วงครับสายดีสายล้านนะผม ตีไทยได้ตีเชิงได้นะผมตีหน้าได้นะครับนี่ครับ ตัวที่2นะครับผม ตัวที่2นะครับ เอาเดี๋ยวให้ดูตัวที่3นะครับ ตัวที่3นี่เป็นออกเกียร์นะผม ออกเกียร์ครับ แต่ละตัวรูปร่างรอยชนนี่ไม่ต้องห่วงครับ ไม่มีเสียเปรียบนะครับ เดี๋ยวให้ดูตัวที่4ต่อนะครับ นี่ครับนี่ตัวที่4นะครับ แข้งเขียวนะครับแข้งเขียวทุกตัวนะครับ มีตัวที่ออกมาเกียร์นะครับจะแข้งขาวๆตัวนี้ก็แข้งเขียวนะครับ โอเคนะครับใครสนใจดูทักมานะผม ทักมานะครับผม ครับสวัสดีครับ